สวัสดีครับผมนายแพทย์พิชัย ทีฆภาควิสิทธิ์ เราก็เจอกันตามนัดนะครับทุกวันอาทิตย์ทุ่มตรง นะครับ วันนี้ก็เป็นการบรรยาย EP ที่ 8 นะครับในหัวข้อ จิตกับสมอง นะครับ ก็มีหลายท่านก็อาจจะคัดค้านว่า จิตกับสมองอาจจะไม่เกี่ยวกันสมองไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่สมองอันนี้ก็มีความถูกต้องบางส่วน นะครับ ในทางการแพทย์เนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้ว่าสมองเนี่ย เป็นส่วนที่ควบคุมร่างกายเนี่ยทุกส่วนเลยนะครับถ้าปราศจากสมองก็คือหมายความว่า ร่างกายก็ไม่สามารถจะ ทำอะไรได้นะครับ เราก็มีคนไข้ที่ สมองตาย นะครับ ก็คือร่างกายก็นอนเป็นผักปลา นะครับไม่มีชีวิตชีวาอะไร ทีนี้ในคนปกติเนี่ย เราก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ว่าสมองก็คือส่วนที่ควบคุม ทุกอย่างของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการกินการเดินอะไรอย่างนี้นะครับ รวมทั้งการรับรู้ สิ่งต่างๆด้วย เช่นแสงเสียงคำพูด นะครับ ทีนี้ในเรื่องของจิตเนี่ย ในทางพุทธศาสตร์เนี่ย มันเป็นคำกว้างๆนะครับ มันไม่สามารถจะ บอกได้ว่าจิตคืออะไร นะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเข้าใจเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะเทียบเคียงกันเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจได้ดีขึ้น นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เอาเป็นว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาป4สูบแบบที่ติดอยู่กับรถยนต์ทั่วไปนะครับ เราจะพบว่าเครื่องยนต์เนี่ย มันทำงานของมันเอง นะครับหมายความว่าหลังจากสตาร์ทเนี่ย ตัวเครื่องยนต์เนี่ย มันก็มีการทำงานของมันเป็นไปตามลำดับนะครับ ในเครื่องยนต์4สูบ ก็จะมีการทำมีการสันดาปตั้งแต่สูบที่1ที่2ที่3ที่4เรียงกันไปแล้วก็กลับมาวน สูบที่1ใหม่ เหมือนกับว่ามันมีคำสั่ง ให้ทำตาม ไปตามขั้นตอนแบบนั้นนะครับ ฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่ามีผีในเครื่องยนต์นะครับ หรือเราอาจจะพูดเทียบเคียงในภาษาของเราว่า ในเครื่องยนต์เนี่ยมันมีวิญญาณหรือมีจิต คอยควบคุมการทำงานอยู่ นะครับ จริงๆแล้วสมองคนเราก็เหมือนกัน นะครับ มันมีการทำงานเป็นไปตามลำดับเหมือนเครื่องยนต์เลย นะครับเหมือนกับว่ามันมี อะไรสิงอยู่ข้างใน นะครับ ซึ่งตรงนั้นเราเรียกว่าจิตก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นจิตเนี่ย มันก็คล้ายโปรแกรม ตามธรรมชาติ ที่สั่งให้สมอง หรือร่างกายทั้งหมดเนี่ยทำไปตามขั้นตอน นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ผมก็เลยต้องคิดว่า จิตมันก็คือโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วในทางพุทธศาสตร์เนี่ย มีการพูดถึง รูปนะครับ มีการพูดถึงรูป ในโปรแกรมที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท แต่เขาใช้คำว่านามรูป ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะเทียบเคียงแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเป็นการทำงานของ เนื้อเยื่อ เนื้อหนังมังสาร่วมกับนาม ที่ก็คือการทำงานของจิตใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นโดยอนุมานตรงนี้เนี่ย ในเบื้องต้นผมก็คิดว่า พุทธศาสตร์กับแพทยศาสตร์เนี่ย พอจะคุยกันได้ นะครับ ในตรงนี้เนี่ยก็คือว่า จิตก็คือการทำงานของสมองนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ในทางประสาทวิทยาเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าไปมากโดยเฉพาะใน 20 ปีที่ผ่านมานะครับเราพบว่ามีการศึกษาในเรื่องของที่เกี่ยวกับพุทธศาสตร์เช่นการทำสมาธิ มันมีผลต่อการทำงานของสมองอย่างเห็นชัดเจน นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลง นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะอธิบายละเอียดในทางการแพทย์เนี่ยคิดว่าคงไม่ได้ประโยชน์อะไร นะครับ ผมจึงขอยกโมเดลของ การทำงานของรถยนต์ในปัจจุบันก็แล้วกัน นะครับ ว่ารถยนต์ในปัจจุบันเนี่ย มันมีการควบคุมโดยคำสั่ง ทางคอมพิวเตอร์ซึ่งเราเรียกว่า ECU นะครับคอยควบคุมการ ทำงานของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ นั่นก็คือหมายความว่ารถยนต์มันก็มีจิตก็แล้วกันนะครับหรือในภาษาฝรั่งเขาใช้คำว่าผีด้วยซ้ำไปผีในเครื่องยนต์ นะครับและตรงนี้เรา ขอใช้คำว่า รถยนต์ก็มีจิตวิญญาณในการควบคุม นะครับในการรับรู้สัญญาณต่างๆนะครับ และทำให้เครื่องยนต์สามารถที่จะทำงานไปได้ ที่ผมยกตัวอย่างเรื่องเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องยนต์ที่ มีสองระบบซึ่งเราเรียกว่า รถยนต์ไฮบริด ก็คือทำงานด้วยระบบ น้ำมัน แล้วก็ระบบไฟฟ้าอยู่ในเครื่องรถยนต์คันเดียวกัน ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น โมเดลที่ดีมากในการที่จะอธิบาย การทำงานของจิตใจ นะครับ กล่าวคือก็คือว่า ในพุทธศาสตร์เนี่ย มันมีการพูดถึงการทำงานของขันธ์ห้า ซึ่งมันเป็นปัญหาของ จิตใจ เพราะว่ามันเป็นการทำให้เกิดมีกิเลสตัณหา แล้วทำให้มนุษย์เกิด มีความทุกข์มีโรคทุกข์ มีการเสพติดเกิดขึ้น นะครับ ตรงนี้ผมจะเปรียบเหมือนขันธ์ห้าเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมัน ซึ่งสร้างควันพิษและความร้อนซึ่งมันเป็นปัญหาให้กับรถยนต์ นะครับ ส่วน เครื่องยนต์อีกแบบหนึ่งของรถยนต์ก็คือระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าเป็นระบบที่ไม่มีควัน ไม่มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ เพราะจะเหมือน จิตอีกระบบหนึ่งในทางพุทธศาสตร์ ซึ่งบางทีเขาใช้คำว่า จิตเดิมแท้ นะครับหลายท่านก็ที่ศึกษาทางด้านพุทธศาสตร์คงจะได้ยินคำนี้ ซึ่งคำนี้จริงๆแล้วใน ทางพระพุทธเจ้าได้ไม่ได้ตรัสไว้ นะครับแต่ว่านักปราชญ์รุ่นหลังเนี่ยเขาก็ใช้คำนี้เพื่อที่จะอธิบายจิตอีกระบบหนึ่ง นะครับ พูดง่ายๆว่าในทางพุทธศาสตร์เนี่ยเขามีจิตสองระบบ นะครับ คือจิต ที่เกิดจากขันธ์ห้า นะครับซึ่งมันก็เป็นระบบที่ ทำงานมาตั้งแต่เกิด ส่วนจิตอีกระบบหนึ่งเป็นจิตเดิมแท้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เมื่อเทียบเคียงกับทางแพทย์เนี่ย ผมก็อยากจะใช้ศัพท์ของทางแพทย์เนี่ยมาเทียบเคียง นะครับ ในทางแพทย์เนี่ยเรามี จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก นะครับซึ่งตรงนี้บางที เราต้องมาตกลงกันก่อนว่า อย่างไรที่เรียกจิตใต้สำนึก หรืออย่างไรเรียกว่าจิตสำนึกหรือบางคนใช้จิตเหนือสำนึกเนี่ย บางทีมันจะทำให้เกิดความสับสนได้ถ้าไม่คุยกันก่อน นะครับ เอาเป็นว่า จิตใต้สำนึกเนี่ย ซึ่งจริงๆเป็นคำที่ตรงกับ คำว่าขันธ์ห้านะฮะเพราะในการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ย มันอยู่ในอำนาจของอวิชชา อวิชชาแปลว่าไม่รู้ นะครับ ใต้สำนึก ก็คือมันไม่รู้ นะครับคำสำนึกเนี่ยมันแปลว่ารู้ นะฮะอวิชชาแปลว่า ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ศัพท์คำว่า จิตใต้สำนึก หรือจิตไม่สำนึกก็เป็นศัพท์ที่ยังดูฟังใกล้เคียงมากๆเลยนะครับคือจิตมันไม่รู้ มีความไม่รู้เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้โดยสรุปก็คือว่าขอใช้คำว่าจิตใต้สำนึกซึ่งตรงกับการทำงานของขันธ์ห้า ส่วนจิตเดิมแท้เนี่ย เป็นส่วนที่ ทำงานด้วยระบบไฟฟ้า นะครับ ทีนี้ ในบทสรุปของทางพุทธศาสตร์เนี่ย ซึ่ง ผมได้ไปดูในเรื่องของอานาปานสติเนี่ย มันเริ่มต้นด้วยการทำงานของ ขันธ์ห้า นะครับคือจะต้องมีการใช้งานของสังขาร นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้า แล้ว ปฏิบัติไปเรื่อยจนกระทั่ง ขันธ์ห้าหยุดทำงาน นะครับ ซึ่งสมัยก่อนที่ มีการศึกษาเรื่องพุทธประวัติ ในส่วนตรงนี้เนี่ย หลายท่านงงว่า ถ้าขันธ์ห้าดับไปแล้วคนจะอยู่ได้ยังไงคงจะต้องตาย นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเราจะต้องมาทบทวนตรงนี้ให้ดีว่า มันเป็นไปได้ยังไง นะครับ เพราะว่าบางคนบอกว่าพอนิพพานเนี่ย รูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณก็ดับ ถ้ารูปดับก็คือคนตายนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่เพราะว่า ในทางปฏิจจะเนี่ยสิ่งที่ดับไปมันเป็นนามรูป มันไม่ใช่รูปนะครับ เพราะฉะนั้นนามรูปที่ดับไปนั้นนะจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่รูปคนไม่ตายครับ นะครับในการเมื่อรักษา ถึงนิพพานแล้วเนี่ย การทำงานของรูปบางส่วนท่านเองคือส่วนที่เป็นนามรูปมันหยุดทำงาน เพราะคนยังไม่ตายนะครับ เปรียบเหมือนกับว่ารถยนต์สองระบบเนี่ย ช่วงแรกก็อาจจะติดเครื่อง นะครับ ด้วยระบบน้ำมัน เพื่อจะปั่นไฟไปให้ระบบไฟฟ้า นั่นคือปั่นไฟให้เป็นใส่แบตเตอรี่ก่อน พอแบตเตอรี่มีไฟพอเนี่ยก็ดับเครื่องยนต์ นะครับ ดับเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมัน แล้วก็ไปใช้ระบบไฟฟ้าแทน แต่ว่าในรถไฮบริดเนี่ยมันจะมีการ ติดเครื่องซ้ำซ้ำไปซ้ำมาติดแล้วดับติดแล้วดับนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใน การศึกษาทางพุทธศาสตร์เนี่ย เราจะพบว่ามันมีนิพพานชั่วคราวอยู่ นะครับคงจะเหมือนกับรถไฮบริดในปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าในนิพพานที่ถาวรเนี่ยหมายความว่า หลังจากที่ขันธ์ห้าหยุดทำงานแล้วเนี่ย ก็ไปใช้จิตเดิมแท้ทำงาน นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ย <coughs> คงจะเอาบทสรุปคร่าวๆแค่นี้ก่อน นะครับผมจริงๆแล้วก็อยากจะได้ ให้ผู้ฟัง หรือผู้ชมทั้งหลายที่มาดูในคลิปเนี่ยลองคิดตามดู นะครับถ้ามีอะไรสงสัยหรือโต้แย้งก็ คุยมาได้นะฮะทาง YouTube หรือ Facebook ก็ได้ นะครับ จริงๆโมเดลของ เครื่องยนต์2ระบบเนี่ย มันตรงกับการทำงานของสมอง2ระบบ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีแพทย์อเมริกาแพทย์ชาวอเมริกันเนี่ย เคยเสนอทฤษฎีบทของ สมอง3ระบบด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าทางแพทย์เนี่ย สมองคนเราเนี่ยมันมีการพัฒนาโดยคร่าวๆเนี่ย มา3ส่วน นะครับส่วนแรกเนี่ยเป็นส่วนของก้านสมอง นะครับ เรานึกภาพว่าสมองเหมือนผลไม้เนี่ยนะครับมันมีส่วนของเนื้อผลไม้ส่วนของเมล็ด แล้วก็มันมีส่วนของก้าน ซึ่งติดอยู่ที่ผลไม้ บางอย่างก็จะมีก้าน อยู่นะครับ สมองของเราก็เหมือนกันก็คือว่ามันมี3ส่วน ส่วนที่เป็นก้านส่วนที่เป็นเมล็ด แล้วก็ส่วนที่เป็นเปลือกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสมองส่วนที่เราศึกษามากที่สุดก็คือส่วนที่เป็นเมล็ด นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงกับขันธ์ห้าเนี่ยนะครับขันธ์ห้าก็คือการทำงานของส่วนที่เป็นเมล็ดนี่เอง นะครับ ส่วนสมองส่วนที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ที่เป็นเปลือก นะครับเราเรียกว่าคอร์เทกซ์ซึ่งแปลว่าเปลือก นะครับ เพราะฉะนั้นในทางการศึกษา พุทธศาสตร์ซึ่งผมเอาโมเดลของ สมองมาใช้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความเข้าใจได้ดีขึ้น นะครับ แล้วสามารถที่จะอธิบายที่มาที่ไป ของพุทธศาสตร์ได้ดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับในส่วนนี้ผมจะบอกว่าโดยสรุป ก็คือว่า จิตคือผลจากการทำงานของสมอง นะครับโดยที่จิตเนี่ยมันเหมือนกับเป็นโปรแกรมที่ทำให้สมองทำงานไปตามลำดับ นะครับ มีการรับรู้มีการควบคุมร่างกาย มีอารมณ์เกิดขึ้น อะไรต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง สรุปแค่นี้ก่อน นะครับ พบกันใหม่ครั้งสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ